ก็มีแบบว่าการออกไปข้างนอกไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับ ต้องมานั่งแบบว่าพะวงเรื่อง PM 2.5 ครับ
ในตอนที่ยังไม่มีโควิดนะครับ PM 2.5 มันทำให้พวกเราต้องใส่แมสที่มันเป็นแมสสำหรับกัน PM 2.5 เลยครับ
ถ้าเกิดไม่มีโควิด ก็คือแทนที่จะแบบใช้ชีวิตปกติก็ต้องแบบมีแมสมาใส่คอยเกะกะ
มลพิษมันเยอะอะค่ะ
รู้สึกว่ามันทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
จริงๆ แล้วสาเหตุหลักๆ ก็น่าจะมาจากท่อไอเสียรถยนต์ซะส่วนใหญ่ค่ะ
เรื่องการเดินทางอะไรพวกเนี้ยค่ะ อย่างแบบว่าเรานั่งมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแล้วรถเมล์อยู่ข้างหน้าเราควันก็จะเข้าหน้าเต็มหน้าเลยวันเนี้ยค่ะ
คือมันทำให้ร่างกายเราอะค่ะในทุกวันนี้คือแบบเหมือนจะมีความคุ้มกันที่แบบต่ำลงแล้วแบบจะมีอาการที่ไอแล้วแบบเจ็บคอ หนูรู้สึกว่าหนูมีอาการแบบประมาณเนี้ยตั้งแต่ PM 2.5 ระบาด
แล้วส่วนตัวเป็นภูมิแพ้ด้วยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบแสบจมูก มันจะมีแบบจมูกแดงๆ อาการแบบคันจมูกอะไรเงี้ยค่ะ
PM 2.5 หนักๆก็แบบหายใจไม่ค่อยออก
หายใจลำบากครับ จามไอบ้างครับ
ตัวผมเนี่ยเป็นโรคประจำตัวด้วยก็เลยทำให้ปกติหายใจลำบากอยู่แล้ว หายใจลำบากยิ่งกว่าเดิมครับ หายใจทางจมูกไม่ออกเลยหนักสุดก็คือต้องหายใจทางปากอย่างเดียวครับ
อย่างญาติผมคนหนึงก็ PM 2.5 ทำให้เป็นมะเร็งปอดคนหนึงด้วยครับ
ก็อยากให้แก้ปัญหาให้ครอบคลุมมากกว่านี้ครับหมายถึงแบบว่าคือกระจายไปตามทุกๆส่วนอย่างแบบว่าทั่วถึงอะครับ ไม่ใช่แบบว่ากระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
อย่างในโรงเรียนเขาก็จะมีแบบการพ่นน้ำอย่างเงี้ยเพื่อลดปริมาณฝุ่น แต่ถ้าถามว่าในเมืองอะค่ะมันไม่ได้มีการแก้ปัญหาอย่างที่ควร เขาไม่สามารถแก้ปัญหาในพื้นที่ใหญ่ได้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันก็ยังมีอยู่แล้วก็เยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ
จะดีแต่ก็ดีไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเหมือนเขาก็ยังแก้ปัญหาได้แบบไม่ตรงจุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ช่วยแก้ปัญหาที่มันสามารถช่วยแก้ได้จริงๆอะค่ะ จะได้ไม่ต้องมาลำบากหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เขาจะได้ไม่ต้องมาไอมาเจ็บคอหรือว่ามีน้ำมูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากให้การจราจรอาจจะใช้แบบรถไฟฟ้าเป็นหลักมากกว่าเป็นรถยนต์ค่ะ เพราะว่า รถยนต์มันแบบสร้างมลพิษเยอะ PM 2.5 ก็เยอะ แต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันแบบใช้แบบตัวไฟฟ้าอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าแบบว่ามันดีกว่า แล้วก็รวดเร็วกว่า จราจรก็ไม่ติดขัดด้วยค่ะ
รถเมล์โดยสารของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเก่าค่ะ อยากให้คนที่มีอำนาจในเรื่องนี้ค่ะ ขอให้มีการยุติการใช้ไป แล้วก็นำรถที่มันมีแบบมันใหม่ขึ้นนะคะมาใช้เพื่อที่จะไม่มีแบบควันเสียออกมามากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้แบบเปลี่ยนรถเมล์ด้วยเพราะว่า รถเมล์ควันเยอะมากเวลาหนูขึ้นรถเมล์อย่างนี้แล้วแบบแทบหายใจไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ารถเมล์ทันสมัยรถเมล์มันดีอย่างเช่นแบบที่นั่งที่ดีแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายคนก็จะใช้มากขึ้นด้วยครับ
อยากให้ปลูกต้นไม้เยอะขึ้นแล้วก็มีระบบฟอกอากาศอะ แล้วก็พวกรถโดยสารแบบไฟฟ้าฮะ
ก็อยากให้เปลี่ยนจากการใช้รถไปใช้รถไฟฟ้าแทนครับ แล้วก็ให้รถไฟฟ้าปรับราคาให้ถูกลง เพื่อที่จะให้คนไปใช้เยอะๆครับ
ก็คิดว่า 5-10 ปีข้างหน้าก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
อยากเห็นประเทศที่มี อากาศที่บริสุทธิ์ทุกที่ของประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม